ทำไมคนเชียงตุงพูดภาษาไทยได้ คนเชียงตุงพูดภาษาไทยได้เพราะหลายสาเหตุ จากแรกเริ่มเดิมทีเชียงตุงเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรล้านนาในอดีต ซึ่งใช้ภาษาไทยเป็นภาษาหลัก การติดต่อสื่อสารระหว่างสองดินแดนจึงเป็นไปอย่างใกล้ชิด ทำให้คนเชียงตุงได้รับอิทธิพลทางภาษาและวัฒนธรรมจากไทย ในช่วงศตวรรษที่ 19 ไทยได้ไปปกครองเชียงตุง และตั้งเจ้าผู้ครองนครขึ้น ซึ่งเป็นชาวไทย การปกครองของชาวไทยในช่วงนี้ส่งผลให้ภาษาไทยเข้าไปมีบทบาทสำคัญในเชียงตุง อีกอย่างหนึ่งคือการค้าขาย เชียงตุงเป็นจุดเชื่อมสำคัญในการค้าขายกับไทย ซึ่งผลให้คนเชียงตุงต้องเรียนรู้ภาษาไทยเพื่อการติดต่อสื่อสารในด้านธุรกิจ ส่วนในด้านปัจจุบันนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างเชียงตุงกับไทย แม้ว่าเชียงตุงจะไม่ใช่ส่วนหนึ่งของไทยอีกต่อไป แต่ความสำคัญระหว่างสองพื้นที่ยังคงหนักแน่น ทำให้ภาษาไทยยังคงมีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของคนเชียงตุง อีกทั้งยังมีการสอนภาษาไทยในโรงเรียนหลาย ๆ แห่งในเชียงตุง แม้ว่าบางครั้งอาจจะถูกบังคับไม่ให้สอน ก็มีการแอบลักลอบสอนภาษาไทยในเชียงตุง ด้วยเหตุนี้ทำให้เด็กเชียงตุงเรียนรู้ภาษาไทยและเข้าใจวัฒนธรรมได้ นอกจากนี้สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือทีวีแล้วก็กับยุคสมัยในปัจจุบันอินเทอร์เน็ตนะครับ อีกทั้งภาษาไทยยังเป็นภาษาที่มีการใช้กันอย่างแพร่หลายในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทำให้คนเชียงตุงมีโอกาสเรียนรู้ภาษาไทยจากแหล่งข้อมูลต่างๆมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม คนเชียงตุงส่วนใหญ่ยังคงใช้ภาษาไตหรือภาษาไทยใหญ่
ข้าวแรมฟืน
เป็นภาษาหลักข้าวแรมฟืนเหรอครับ
ข้าวแรม ข้าวแรมฟืน
อ๋อ นี่คือข้าวแรมฟืนเหรอครับ
ข้าวแดงฟืน
ข้าวแรมฟืน
ข้าวแดงฟืนเหลือง
ครับ
ข้าวแดงฟืนเหลืองอันนี้อันทอดอันนี้อันทอด
อันนี้ทำจากอะไรครับ เต้าหู้
อ๋อเต้าหู้เหลือง
เต้าหู้เหลืองอ๋อขายคนกินนั่งรอ
อ๋อ
โอเค โอเค และในนั้นคือ
อันรอด
ร้อน อ๋อ จากนี่ไปทำอย่างนี้ร้อน
อ๋ออย่างเดียว
อ๋อ อย่างเดียวกัน
เส้นเป็นแบบนี้
อืม
มันจะ
อ๋อต้องเอามาต้มก่อน
ครับ
มันจะเส้นแบบนี้
ถ้ามันเย็นแล้วมันก็จะแข็งแบบนี้อะค่ะ
ครับ
แข็งแบบนี้จะเอาไปทอดก็ได้
ครับ อันนี้ซื้อใส่ห่อกลับบ้าน
อ๋อ
ปรุงเสร็จ แล้วดำๆนี่คืออะไรครับ
อันนี้ พริกปลอมเนี่ยน้ำมันหอม
ครับ
ใส่อ่ะ
เป็นเครื่องเทศของเราค่ะ
GO AND SEE นะครับเช้านี้มาดูข้าวแรมฟืนนะครับได้ยินชื่อมานานนะครับไม่เคยรู้จักเลยว่าข้าวแรมฟืนคืออะไร
เข้าหรอเข้าวัดอ่ะ
ครับ
เข้าที่นั่นเข้าซีซีก็ได้
เนี่ยครับ
ถูกเขาเป็นอันเขากลับไหมเขา เดินไหมเขาที่ไหน
ครั้งแรกนะครับที่มาเห็นข้าวแรมฟืนนะครับเคยได้ยินชื่อมานานนานมากๆแล้วนะครับ ที่นี่เขาเรียกอะไรครับอันนี้ข้าวเส้นหรือข้าวอะไรครับข้าวซอยกิโล ขายยังไงครับกิโลเท่าไหร่ครับ กี่จัดครับ
กิโลหนึ่ง200 2,000
2,000 จัด แล้วเส้นมันแตกต่างกันอันนี้เส้น ใหญ่อ๋อครับมีขนาดเส้นแตกต่างกันแล้วก็มีเส้นอันนี้เส้นอะไรครับ
เส้นหมี่เนี่ย
เส้นหมี่
ไอเลือด
เป็นห่อเป็นอาหารไทยใหญ่
ใส่ หมูก็ได้
อันนี้คือเอาไปกินกับข้าวกะจีนแล้วเขาเรียกอะไรครับอันนี้ครับ
รากซู
รากชูคือรากอะไรรากผักชี
รากมันเป็นต้น
รากเป็นรากซูค่ะ
รากซูคือต้นอะไร
มันต้นคล้ายๆต้นหอมเนาะ
ต้นหอม
กินรากมัน
รากมันใช่แล้วก็เอาไปยำก็ได้หรือว่าเขาจะกินกับข้าวกันจีนค่ะ
ครับอ๋อโดยเมนหลักคือกินข้าวกันกินกับข้าวกันจีนนะครับขอบคุณครับ เช้านี้เรามาที่ตลาด กลางนาตลาดกลางนานะครับแล้วนาอยู่ไหนครับนาอยู่ข้างหลังปูด นี่เขาซื้ออะไรเนี่ยข้าวเหนียวข้าวนึ่ง อันนี้มาเจออีกแล้วนะครับข้าวแหลมฟืนนะครับ
ข้าวแหลมฟืนข้าวพื้นโถยาม
ข้าวพืชข้าวเลยนะข้าวพึ่งช่วยยาม
ข้าวพื้นโถ
ข้าวพื้น
ลำพูนค่ะ
เอาไปได้เป็นข้าวได้เป็นข้าวพื้นโถข้าวพื้น
อ๋อครับ
ทำมาจากถั่วค่ะ
อ๋อครับ ตลาดเช้านะครับ ส่วนใหญ่ก็พวกผักผลไม้อะไรนี่ก็ปลูกที่นี่หรือมาจากจีนครับเนี่ย
อันนี้เอามาจากจีนค่ะ
ครับอันนี้นะครับส้มเนี้ยนะ
ส้มนี้เอามาจากจีนค่ะ
ครับ
องุ่นใช่
นี่จีนทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ
อันนี้จีนค่ะถ้าเป็นมะขามนี่น่าจะมาจากไทยค่ะ
อ๋อครับ อันนี้อะไรคะ
อันนี้ผักกาดดองค่ะ
ผักกาดดองธรรมดานี่เองอ๋อนี่ข้าวนึ่ง
อันนี้ข้าวนึ่งเป็นข้าว
ข้าวอะไรข้าวอู้ข้าวร้อนข้าวอุ่น ข้าวอุ่นข้าวร้อน พี่ธงพี่เกิดไกลครับ ล้อหมุน7 โมงเช้านะครับเช้านี้
เสร็จแล้วครับ
อ๋อ อันนี้อะไรนะเดี๋ยวก่อน เหรอ
ไม่มีอะไร
7 โมงเช้าออกจากนี่เหรอ
ครับน้อง จันคำครับอันนี้ชื่ออะไรครับขนม
ขนมดาวขมุนลาว
เหรอครับ
กินได้กินได้2,000 จัด
ไม่ผมลองไปเมื่อวานแล้ว เหงือกบิน
เหงือกบิน
ที่โรงแรม
นะฮะเหงือกบินครับ
มือแข็งมากนุ่ม
ถ้าพึ่งร้อนๆอร่อยนะคะ
เหรอครับเอางั้นเอาด้วย
นี่พี่ซื้อแล้วนี่ซื้อกันนี่กัน
โถพี่พูดอย่างก็ซื้อทั้งถาดเราก็หยิบแต่ในถาด
อันนี้เอาไว้น้ำพริก
แล้วเงินอยู่ไหน
อร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อยครับ
อาจารย์ครับชิมให้อาจารย์น้อมชิมหน่อย
อะไรครับไม่
ซื้อแล้วครับ คือ อะไรอ่ะ ขอบคุณครับ อะไรกำมุลลาวอะ
ฮะ
ชื่ออะไรนะ
อันนี้อะไรนะชื่ออะไรครับ
ข้าวหลาว
ข้าวหลาวข้าวหลาวอ๋อ น้ำเงี้ยว
ก๋วยเตี๋ยวพม่าเอา
ก๋วยเตี๋ยวพม่าชื่ออะไรครับ ฮะ โกลิงคา ปูลิงคา อ๋อขนมเส้น
เขามีเส้น
นี่เส้นครับ
อร่อยอร่อย
อาจารย์เนื้อพรครับล้อหมุนจากตรงนี้7 โมงนะครับ ครับเขาบอกแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ได้บอกแต่ว่า
ผมมากระซิบ
ดูแล้ว
ครับครับผมครับผมมากระซิบบอกครับ กะลิงคาใช่ไหมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ตลาดกลางนาเป็นตลาดเล็กๆนะครับมีแม่ค้ามาขายของตลาดเช้า เดี๋ยวต้องมาแต่เช้าหรือเปล่าอันนี้อะไรครับเนี่ยครับ
ข้าวซอยก๋วยเตี๋ยว
ข้าวซอยก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวแห้งเนี่ยนะครับก๋วยเตี๋ยวผัดเนี่ยนะครับครับ บรรยากาศการซื้อขายก็ ชาวบ้านธรรมดา นะครับ ชีวิตเป็นอยู่เรียบง่าย อันนี้อะไรครับเนี่ยครับ
นี่หนังไส้ล่าง
หนังไทยล้างเนี่ยนะเนี่ยนะครับ หมูอ๋อ ก็เหมือนกับไส้อั่วบ้านเรา อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
ข้างลี
โอ้
ตอนนี้กำลังชิม
present ไหม
ครับ present อันนี้อะไรครับ
ข้าวเส้น
ข้าวเส้นข้าวเส้นข้าวซอย
น้ำโก้เนาะ
น้ำเจี๊ยมน้ำข้าวซอยน้ำเจี๊ยม
น้ำจิ้ม
ข้าวซอยน้ำเจนนะครับผู้ที่จะ test ก็คือ ดรเสรีวัฒน์นะครับ
เหมือนน้ำเงี้ยวบ้านเราอ่ะ
แต่ใส่น้ำใส่ดอกงิ้วแก
บ่ใส่ดอกงิ้วไม่มีดอกงิ้ว
อ๋อก็เลยไม่ใช่น้ำเงี้ยว
มีน้ำเลือด
อ๋อ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มเนี่ย
ครับ ครับ
แต่ว่าอย่างอื่นเหมือนน้ำเงี้ยวหมด
ครับ
ยกเว้นดอกงิ้วกับน้ำเลือด
ครับ
ใส่โทเน่าเหรอ
ใส่ถั่วเน่า
ใส่โทเน่า
ขาดไม่ได้คือถั่วเน่า
อันนี้แล้วแต่
ใส่ไหม
ชอบ
ไม่ใส่น้อย
อันนี้น้ำปลาผงเขาเรียกน้ำปลาผงใส่แล้วก็โห
แล้ว
แล้วแต่เราจะใส่
เขาเรียกอะไร
กินแล้วไม่มีเลยน้ำปลาผง
อะไร น้ำปลาผง
น้ำปลาผงนั่นแหละ
น้ำปลาผง
สำเนียงออกน้ำปลาผง
อ๋อ
ผงก็คือผง
ผงชูรส
ก็คือโซเดียมกลูตาเมตเนี่ยนะครับผงชูรส
เกลือเค็ม
เกลือเค็ม
อันนี้พริกหมักพริกเนาะ
หมักพริก
หมักพริก อันนี้
น้ำตาล
อันนี้เกลือหวาน
เกลือหวาน
เกลือหวาน
อ๋อ
อันนี้น้ำปลาผง
น้ำปลาผง
น้ำปลาผงต้องสระอนะ
ครับ
โอเค
อุ่นแล้วครับ
มะขาม
มะขาม
น้ำมะขาม
มะขามไม่กินกับอะไรล่ะครับ
ส้มให้เปรี้ยวให้มันเปรี้ยวแทนมะนาว
เพิ่มรสเปรี้ยวอ๋อก็แทนมะนาว
ไข่เค็ม
ไข่เค็ม
เพิ่มได้เราไม่เพิ่มก็ไม่ต้อง
ครับ เอาหมายถึงซื้อหนึ่งถ้วยนี่จะกินไข่เค็มเท่าไหร่ก็ได้
ไม่เราเพิ่มเราเพิ่มเงิน
อ๋อ
6 เฮง
6 บาท
6 บาท
6 บาทนี่กี่จาน600 จาน600 จาน
บาทก็คือร้อย
ครับ สัมผัสรสชาติเป็น
เหงก็คือพัน
ครับสัมผัสรสชาติแรกเป็นยังไงบ้างครับ อืม
อ่าฮะ
ไปมาลองไปเหยียบ
มันกลมกล่อมครับ
ครับ
แต่ก็ความเข้มข้นก็จะต่างกับน้ำเงี้ยว
ครับอ๋อ
มาว่ะ
แต่ว่า
ใส่เลือดกี่อ่ะ ไปมันเลือดมันแห้งมันเลือดมันย้อมนั่นน่ะ
น้ำปลาผงใส่ท่านก่อน
ใส่อะใส่ไปใส่กินไม่จับอำรใส่ได้ไปกินน้ำก็อำรใส่ไม่กินน้ำก็อำรใส่อ่ะ
อ๋อแต่ท่านมีอยู่แล้ว
มีอ่ะ
โอ้
ครับ
กลมกล่อมเพราะน้ำปลาผง
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าใคร
ใส่แทง
อยากใส่แท่งก็ได้
อ๋อ
ไม่อยากใส่แท่งก็ได้เนาะ
พ่อก็ใส่แทงก็ไล่ใส่
ใส่แท่งก็ได้ อันนี้เป็นต้นหอม
ต้นหอม
ต้นหอมอย่างเดียวครับผักชีเนี่ย
ผักชี
หอมผักชีโอ้ หอมผักชีใส่เข้าไปเยอะ
ลองชิมครับลองชิมอีกสักคำครับ
ลองดูเนาะ
ไอ้รสชาติยังไงครับ โอ้โหครับ
อร่อย
อร่อยนะครับ อร่อยโอเค
แต่ว่า เนื้อสัตว์ก็จะมีน้อยหน่อย
ห
หวาน
อันนี้ใส่หมูกะ
หมูแก
หมู
อร่อยนี่ทางนี้เขาเรียก
หวาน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 
หวานเนาะ
หวานอ๋อครับ
อยู่ที่กินหวาน
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ ร้านขายยาสามัญประจำบ้านนะครับ ในตลาด กลางนานะครับ ชื่อตลาดกลางนาเมื่อก่อนนี้อาจจะเป็นตรงนี้อาจจะเป็นกลางนานะครับ แต่จริงๆแล้วตอนนี้คือเป็นหมู่บ้านแล้วครับ นะครับ การขยายของชุมชน การขยายตัวของชุมชนที่มาถึงที่นี่นะครับ ข้าวมันไก่
ค่ะ
อ๋อ ห่อเท่าไหร่ครับกี่จานครับ
ห่อ 1,000 จานค่ะ
ครับ ห่อละ 1,000 จาน
ค่ะ
ครับ เอาข้าวมันไก่ห่อละ 1,000 จาน10 บาทนะครับ10 บาท คนที่นี่ยังพูดภาษาไทยได้ค่อนข้างเยอะนะครับ นะฮะเพราะ แล้วคนที่มาขายของนี่เท่าที่สังเกตมีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นนะครับ นะฮะ เท่าที่สังเกตนะครับมีแต่ผู้หญิงนะครับ แล้วก็มาถึงท้ายสุดท้ายของตลาดนะครับ นั่งรวมแก๊งกันอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่รู้กินอะไรกันอยู่ อะไรครับ วงนี้วงอะไรครับนี่ครับ วงนี้วงอะไรครับ ชิมครับไม่ วงเก้าเกเลยครับเป็นเรื่องเลยครับวงเก้าเกอ๋อก็น้ำเต้าหู้กับนมอะไรครับอาจารย์ด้วงครับ
น้ำเต้าหู้
ติดตามตอนต่อไปและชมย้อนหลังได้ทาง YouTube และ Facebook Page Go and See.